หอมอืม มันทำให้นึกถึงอันนี้ป๊อปคอร์นชัดๆนะป๊อปคอร์นคาราเมลโอ้ ถ่ายรูปเช็คอินลาเต้แบบเข้มข้นสวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมีสูตรเด็ด Lekaround ที่ไปออกบูธแล้วแบบเป็นกาแฟที่ขายดีที่สุดวันนี้ผมจะใช้กาแฟ blend ใหม่นะครับทำยังไงมาดูครับผมก็จะใช้ผงชานะเป็นผงชาใต้เนาะ
เป็นผงชาใต้ใช่ค่ะ
คือแบบ มันหอมมาก อืมหอมจริง
ตัวนี้เราจะใช้อยู่ที่ สิบห้ากรัมนะคะ
สิบห้ากรัมใส่เข้าไป
ใส่ลงไปเลย
สังเกต bucket นะครับก็จะเป็น bucket ที่แบบเฮ้ย bucket สำหรับชงชาเลยเนาะใช่ไหม ใส่ไปเลย ได้บรรยากาศแบบชงกาแฟสดๆนี่เป็นไง โอ
สีน่ากินมาก
้หอมมาก เราจะกดออกมาที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะฮะ
หนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ นมข้นหวานนะคะใส่ไป
สูตรหวานปกตินะครับตัวนี้เราก็จะใช้นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร นี่ แล้วก็ตามด้วยข้นจืด
นมข้นจืดค่ะ สามสิบเหมือนกัน
ข้นจืดสามสิบมิลลิลิตรเพื่อความนัวนะฮะ รับรองนัวแน่นอน มิกให้เข้ากันก่อนอันนี้สำหรับความหวานปกติเนาะเทแบบแยกชั้นแบบสวยๆให้ดูนะเอ๊ อ่าเรียบร้อยชาไทยสูตรนัวแยกชั้นแบบสวยๆนะนี่ตอนดื่มเราก็จะแนะนำให้ ลูกค้า mix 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 กันนะคนให้เข้ากันก่อน อืม
เป็นไงบ้างคะ
โอ้ย หอมหวาน เหมือนชาชักเลยอะจริงๆเหมือนชาชักเลยนะ
สีแบบน่าน่ากินมาก
อืม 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 แบบ แนะนำได้เลยนะ <coughs> ถ้าใครแบบชอบชาเข้มๆก็จะดูดข้างบนก่อนแล้วก็ค่อยๆดูดลงไปนมกับความหวานที่อยู่ข้างล่าง รับรองหอมหอมละมุนมาก อืม แนะนำเลยครับเมนูต่อไปนะครับเป็นชาเขียวหอมละมุน มาดูครับว่าทำยังไงบ้างนะชาเขียวอยู่ที่สิบห้ากรัมครับแล้วก็ใช้บาสเกตสำหรับชงชานะครับอ่าลองดู
สิบห้ากรัมค่ะ แบบนี้เลยค่ะ
น้องแนทชงเลยครับ ถ้าเรามีเวลานะมากพอเราอาจจะบ่มชาไว้สักสิบวิสิบห้าวิก็จะได้ชาที่หอมเข้มขึ้น หนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับ สีชาเขียวออกมาแบบว่าเขียวจริง
เขียวแบบเขียว เขียวเลย
<laughs> ของผมนี่จำง่ายมากสูตรก็คือหวานปกตินมข้นหวานสามสิบนมข้นจืดสามสิบ แล้วนมข้นจืดเข้าไปสามสิบครับ
สามสิบมิลลิลิตรค่ะ
เพื่อความสวยงามเราก็จะเทแยกชั้นนะครับ นี่แล้วก็ได้ชาเขียวแบบ เขียวของแท้นี่
เขียวแบบ
เต็มแก้วนะครับ
เต็มแก้วพอดีเลย
นี่ก็ประมาณนี้นะนี่ หอมมากหอมชาเขียว แล้วก็เดี๋ยวชิมให้ดูครับ คือแยกชั้นไปเนี่ยเวลาลูกค้าเอาไปคนๆ mix ๆเนี่ยมันจะได้แบบ เห็นไหมมันสวยงามนะครับมันจะไล่ชั้นได้แบบเขียวเข้มไปจนถึงแบบชั้นนมนี่อืม อืม ดูข้างบนก็ได้ ชาเขียวแบบเข้มๆเลย อืม ดูดลงไปข้างล่างก็จะได้ความ ละมุนกลมกล่อมขึ้นได้นมแล้วก็ได้ความหวาน แนะนำให้ mix ให้เข้ากันครับ มันหอมละมุนมาก อืม หอมสดชื่นนี่นะถุงนี้นะเมนูต่อไปนะครับเมนูยอดฮิตใครมาก็ต้องสั่งอเมริกาโน่ เดี๋ยวจะแชร์สูตรอเมริกาโน่เย็นนะครับผมจะใช้เมล็ดกาแฟตัวนี้เลยเป็นสูตร blend สูตรใหม่ของผมเองนะครับชื่อว่า Moon Blend นะครับ Moon ก็คือแบบดื่มแล้วแบบมันละมุนมันนุ่มแบบ มันมีความกลมกล่อมนะครับไม่เข้มเกินไปหรือไม่ไม่จางเกินไปกำลังดีเหมาะสำหรับ Everyday Coffee นะลองมาดูกันครับสัดส่วนที่ละมุนนะครับคั่วกลางเม็ดสวยๆเลยเกรดพรีเมียมครับเดี๋ยวเราบดด้วยตัวนี้เลยนะครับ ดี เอฟ หกสี่ นี่ เอ โฟร์ นี่เองโอ้โห กลิ่นหอมละมุนมาก ฟุ้งๆเลย อืมมันหอมมากเลยทุกคน นี่ให้ดูนะ นี่ตัวเกลี่ยผงกาแฟนะเป็นลูกๆเลยเห็นไหม นี่สะดวกสบาย แค่ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนหมุนหมุนปั๊บอ่า เป็นไง เกลี่ยสม่ำเสมออ่า เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะกดกาแฟออกมา สี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ปึ๊บ อเมริกาโน่นะ ก็ต้อง นี่ เข้มข้นนัวแน่นอน สวยงามฮะเราตัดออกมา สี่สิบมิลลิลิตร โหยดูครีมาดิ เออ อันนี้ขนาดคั่วเมื่อต้นเดือนนะเห็นไหมครีมายัง ฮะ หอมมากมาเอาไปชงกันใส่น้ำน้ำเปล่านะครับ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ใส่น้ำแข็งใส่ที่อเมริกาโน่ผมเ, เทช็อตเวลาเสิร์ฟลูกค้ามันได้ความสวยงามไง หอมมากมา ชิมให้ดูเลยครับ ปกติก็จะเสิร์ฟลูกค้าแบบว่า เป็นฝาปิดยกดื่มหรือใครสะดวกหลอดก็ได้นะ นี่ อร่อยอะ <laughs> จะบอกอย่างนี้คือมันอร่อยคือมันไม่ได้เข้มมาก แล้วก็มีความหอมกาแฟมีความเขาเรียกมันๆมีความนัตตี้ด้วยด้วยเอกลักษณ์ของตัวกาแฟบราซิลอืม หอมเข้มกลมกล่อม ไม่เข้มเกินไปเป็นแบบมีเดียม ดื่มได้เรื่อยๆนะครับ แนะนำเลยตัวนี้ ตื่นแน่นอน ต่อไปอีกเมนูหนึ่งที่สำหรับสายนมเนี่ยก็ขาดไม่ได้เหมือนกันลาเต้ครับละมุนมีความแบบ nutty ช็อกโกแลตคาราเมลเดี๋ยวลองมาดูนะครับนี่ตัวนี้เลยเป็น blend สูตรใหม่นะครับชื่อว่า Earth Blend Earth นี่ก็คือให้ความแบบความหนักแน่นหน่อยมันมีความแบบละมุนหอมเข้มกลมกล่อม แต่ยังก็แบบไม่ได้แบบร้อนแรงเข้มข้นจนเกินไปมันทำให้ทำลาเต้เนี่ย ละมุนครับเข้มข้นด้วยมาดูฮะ นี่เมล็ดของผมก็จะพรีเมียมเลยนะครับเป็น อาราบิก้าตัวนี้ต้องบอกว่า blend โรบัสต้าด้วยนะครับแต่ในสัดส่วนที่ กำลังพอดีพอเหมาะไม่ได้เข้มเกินไปนะฮะ บดด้วยตัวเดิมครับ เอเปโตเอโฟ อืมจะหอมเข้มหอมลึกกว่าตัวมูลนะฮะ เรามีความเข้มขึ้น มาลองดูฮะ เตรียมกาแฟเหมือนเดิม
ชำระเงินสดหรือโอนอ่ะหนู
ในตัวนี้แนะนำเลยนะนี่ ตัวเกลี่ย นี่มีเข็ม มันง่ายมากเลยนะแปะปุ๊บปุ๊บหมุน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 ปั๊บเห็นไหมฮะนี่แค่นี้ เราก็ได้ผงกาแฟที่แบบ ร่วนซุย อืม เหมือนเดิมครับผมผมจะใช้หนึ่งต่อสองนะกาแฟยี่สิบกรัมเอาน้ำกาแฟออกมาสี่สิบมิลลิลิตรครับ โอเคสวยงาม เดี๋ยวจะเอาน้ำออกมา สี่สิบมิลลิลิตรครับ โอเค อ่านี่ลาเต้ของผมนะฮะสูตรของผมก็คือ ถ้าเป็นลาเต้แบบไม่หวานเลยก็จะใช้นมหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับนี่ แต่สำหรับใครที่ชอบหวานก็จะเติมไซรัปเป็นไซรัปธรรมดานี่แหละครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าหวานปกติก็เติมสามสิบมิลลิลิตรก็จะตัดตัดไปเหลือนมเก้าสิบอะไรอย่างนี้ถ้าหวานครึ่งนึงก็สิบห้าก็ลดทอนนมออกไปนะฮะปกติก็จะใช้นมหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับ นี่ส่วนใหญ่นะครับลูกค้าก็จะชอบแบบถ่ายรูปเช็คอินนะครับ ลาเต้แยกชั้นจะได้ความน่ากินแบบนี้แหละครับนี่ แยกชั้นสวยงามนะครับ โอ้ยหอมเดี๋ยวชิมให้ดูเลยละกัน ลาเต้แล้วก็ต้อง mix ให้เข้ากับนมนิดนึงนะฮะ อืม เฮ้ย อืม นี่แหละ ลาเต้แบบเข้มข้นละมุนไม่ได้เข้มเกินไปแล้วก็แบบไม่ได้แบบกาแฟจางเกินไป ยังได้ความแบบตื่นหอมกาแฟอยู่ หอมมาก อืม ตัวนี้บอกเลยว่าโน้ตออก nutty มีความแบบป๊อปคอร์นคาราเมลด้วยนะป๊อปคอร์นคาราเมลนึกถึง ตอนเราแบบ กินอยู่ในโรงหนังอ่ะเออประมาณนั้น อืม แนะนำเลยครับ Earth Blend อีกหนึ่งเมนูที่นัวไม่แพ้ใครก็คือตัวนี้เลยครับ เอส เย็น Signature Lekaround นะเป็นสูตรที่เอาไปแข่ง เอส เย็นนะฮะระดับความหวานเนี่ยหลายๆคนชิมแล้วมันค่อนข้างที่แบบค่าเฉลี่ยแล้วโอเคเดี๋ยวลองไปดูครับสูตรนี้เข้มข้นหวานมันอ่านี่เมล็ดนะครับก็เป็นคั่วเข้มนะครับเป็นโรบัสต้ากับอาราบิก้าเป็นสัดส่วนเข้มข้นเลยโรบัสต้าจะมากกว่าอาราบิก้านะฮะกาแฟสู้นมแล้วก็มี body มา มาบดด้วยตัวเดิมนะครับ ดี เอฟ หกสี่ เดี๋ยวพูดถึงกลิ่นตัวนี้นิดนึงกลิ่นตัวนี้ ด้วยความที่มันเป็นโรบัสต้ามากกว่าอาราบิก้า ถ้าใครได้กลิ่นเนี่ยก็คือจะนึกถึงแบบ ป๊อปคอร์นชัดมาก ป๊อปคอร์นช็อกโกแลต มันหอมจริงเนี่ยมันทำให้แบบกาแฟนัวนะฮะมา ก็จะใช้กาแฟ สี่สิบ กรัม หนึ่งต่อสองเหมือนเดิมนะครับ กาแฟ ยี่สิบ ออกมา สี่สิบ ใช้นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร แล้วก็นมสดพาสเจอไรส์นะครับ หกสิบมิลลิลิตร รวมกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ พอดี อันนี้เป็นสูตรหวานปกตินะครับของผม เราได้กาแฟมาปุ๊บเราก็เท mix ให้เข้ากันเลย เอสเย็นต้องนัวๆ เข้มข้นหวานมันนะฮะ โอ้โห ดูสีดิ โอ้ นึกถึงกาแฟโบราณน่ะแบบนั้นเลยแบบนั้นเลย นี่ เรียบร้อย ได้แล้วครับ เอสเย็น Signature Lekaround นี่ เข้มข้นหวานมัน อยากให้ได้ลองจริงๆ อืม อืม มันทำให้นึกถึงแบบ เรากินขนมอ่ะ กินขนมที่แบบมันมันมีคาราเมล มีกลิ่นแบบป๊อปคอร์นอันนี้ป๊อปคอร์นชัดๆนะป๊อปคอร์นคาราเมล โอ้ เฮ้ยนึกถึงนี้ด้วย เวเฟอร์เวเฟอร์แบบเข้มข้นอะ เวเฟอร์ช็อกโกแลตเออ เวเฟอร์กาแฟอะไรประมาณนี้ นี่นะแนะนำเลย เอสเย็นสูตรนัว signature ของ Lekaround ครับ และนี่ก็คือ ห้า เมนูเด็ดของ Lekaround นะครับที่ขายดีที่บูธนะครับเวลาออกไปงานกาแฟเนี่ยขายดีที่สุดเลยอยากให้เพื่อนๆนะครับได้ลองชงกันดูใช้สูตรตามผมก็ได้หรือจะลองปรับแบบ ปิ๊บปรับนิดปรับหน่อยนะครับเพิ่มความหวานเพิ่มนมหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่อยากจะฝากนะครับสำหรับร้านนะครับร้านค้าผมจะมีอยู่สาม blend นะครับร้านกาแฟเมล็ดกาแฟประจำร้านนะครับแบบที่ผมใช้อยู่เป็นไลน์แอดแล้วกันเนาะทักเข้ามานะครับจะมีไซส์ขนาดทดลองสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับเอาไปลองใช้ก่อนได้นะครับแล้วก็อีกสองตัวตัวนี้ชาเขียวชาไทยตัวนี้นะครับตอนนี้มีขายแล้วนะฮะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้นะคลิกเข้ามาสั่งกันได้เลยนะครับแต่นี่ก็คือเมนูขายดีที่สุดของ Lekaround ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Lekaround ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับสูตรเด็ด Exclusive เฉพาะ Lekaround เท่านั้นนะฮะ บ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม